แม่เอ๋ยแม่ลูกบ่ใจโลภเลียวปั้นกะเจียวลงสาป่าดอกแม่เอ๋ยคำมันดาตะแหลงกะนักตั้งใจโลกใจหน่อย โลกบอกค่อยบำเพ็ญสร้างสินทาน อาราม ใหญ่ แม่เอ๋ยแม่อยากทำตามพระเวไนยานทำตามพระเวไนย ของพระสงฆ์เพิ่นว่ากุมกรรมที่ต้องทรงสนอง จังอันเพนเพิ่นกะต้อง ได้สวดท่องตามพิธี วายถาสะเพียแบบพระสงฆ์องค์ท่าน ภาวนาบ่มีคันดูตำนานตกเต่าคามบำเพ็ญศีลเจริญธรรมโยประจำบ่วางโยประจำทุกทุกมือกันเตือไว้ แต่ไปดี